รักพัง เพราะโลกร้อน สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐวรรณ หาญกล้า เป็นนิสิตจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา สาขาวิทยาศาสตร์เชิงสร้างสรรค์และนวัตกรรม ทุกคนทราบใช่ไหมคะ ว่านกเงือกเป็นสัตว์รักเดียวใจเดียว แล้วทุกคนคิดว่านกเงือกจะรู้สึกอย่างไรเมื่อมีปัจจัยอื่นมาทำให้รักของมันนั้นพังลง นกเงือกในไทยมีจำนวนมากถึง 13 ชนิด แต่ทุกชนิดนั้นเสี่ยงสูญพันธุ์เกือบทั้งหมด ก็เพราะว่านกเงือกไม่มีโพรงรังสำหรับการสืบพันธุ์ ซึ่งสาเหตุที่โพรงรังลดลงก็มาจากสภาวะโลกร้อนทั้งสิ้น ซึ่งนี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นกเงือกเป็นสัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นั่นเองค่ะ โดยปกตินกเงือกจะเริ่มการผสมพันธุ์กันในช่วงต้นปี ตัวเมียจะขังตัวเองอยู่ในโพรงไม้เพื่อวางไข่และเลี้ยงลูก แต่ด้วยสภาวะโลกร้อนที่เป็นอยู่ ส่งผลให้ปริมาณอาหาร ที่อยู่อาศัย และการทำรังของนกเงือกลดลง เนื่องจากนกเงือกไม่สามารถทำโพรงรังเพื่อวางไข่เองได้ ทำให้การเจริญเติบโตและจำนวนของนกเงือกลดลงนั่นเองค่ะ แล้วเราจะช่วยกันรักษารักของนกเงือกได้อย่างไร ตามธรรมชาตินกเงือกมีอายุยืนยาวได้ถึง 30 ปี ในช่วงชีวิตหนึ่งจะมีลูกได้ประมาณ 10 กว่าตัว แต่ในบางปีก็อาจจะไม่สามารถมีลูกได้ ถ้าสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย ดังนั้นเราควรที่จะช่วยกันลดการกระทำที่นำไปสู่สภาวะโลกร้อน ที่เป็นปัจจัยหลักของการพังรักของนกเงือกนั่นเองค่ะ แต่ต้องขอกล่าวก่อนนะคะว่า สภาวะโลกร้อนส่วนใหญ่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมเหล่านี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ และการทำลายสมดุลธรรมชาติ รวมไปถึงนกเงือกด้วยนั่นเองค่ะ และเพื่อลดผลกระทบจากสภาวะโลกร้อน เราสามารถช่วยกันได้โดยเริ่มจากเรื่องใกล้ตัว เช่น สร้างนิสัยการคัดแยกขยะ ทานอาหารให้หมดเพื่อไม่ให้เกิดฟู้ดเวสต์ ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดและคุ้มค่า การปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้ หันมาใช้พลังงานหมุนเวียน ส่งเสริมการใช้สินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์จากวัสดุรีไซเคิล หรือผลิตภัณฑ์ที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า และช่วยกันปลูกต้นไม้ทดแทน เพราะนอกจากต้นไม้จะเป็นโพรงรังให้นกเงือกได้แล้ว ยังช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เป็นสาเหตุหลักของการเกิดก๊าซเรือนกระจก ที่ส่งผลให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น และส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ อยากให้ทุกคนช่วยลดการกระทำเหล่านี้ เพราะจะทำให้โลกของเราดีขึ้น เมื่อโลกของเราดีขึ้น ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้น นกเงือกจะมีอาหาร มีโพรงรังสำหรับการสืบพันธุ์ ทำให้มีจำนวนนกเงือกมากขึ้น ไม่เสียสูญพันธุ์ และเป็นการช่วยกันรักษาความหลากหลายทางชีวภาพด้วยนะคะ แต่ในปัจจุบันสภาวะโลกร้อนก็ยังส่งผลต่อการหาโพรงรังเพื่อสืบพันธุ์ของนกเงือกอยู่ เลยต้องมีการติดตามการเพิ่มจำนวนประชากรของนกเงือกทุกปี จากงานวิจัยของโครงการการศึกษานิเวศวิทยาของนกเงือก ข้อมูลในปี 2563 ได้ผลการวิจัยทางด้านความหนาแน่นของโพรงรัง และประชากรลูกนกเงือกในแต่ละปี พบว่ามีจำนวนโพรงรังนกเงือกทั้งหมด 434 โพรงรัง นกเงือกใช้ทำรังออกลูก 232 โพรงรัง ได้ลูกนกออกสู่ธรรมชาติ เฉพาะในปี 2563 จำนวน 268 ตัว ซึ่งส่วนมากโพรงรังที่นกเงือกใช้เป็นโพรงรังเทียม ในปัจจุบันเลยมีการทำโครงการซ่อมแซมและปรับปรุงโพรงรัง เพื่อสร้างโอกาสในการเพิ่มจำนวนของประชากรนกเงือก แต่ทุกคนต้องร่วมมือกันลดโลกร้อนด้วยนะคะ เพราะสภาวะโลกร้อนไม่เพียงแต่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์ แต่ยังทำลายระบบนิเวศที่สำคัญอย่างรุนแรง เพราะนกเงือกเป็นนักปลูกป่าที่เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ มีบทบาทสำคัญในการกระจายเมล็ดพันธุ์และรักษาสมดุลของระบบนิเวศ การสูญเสียที่อยู่อาศัยจากการทำลายป่า และการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ทำให้นกเงือกเผชิญกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น และทุกวันที่ 13 กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันรักนกเงือก อยากให้ทุกคนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของนกเงือก ดังนั้น การปกป้องนกเงือกไม่เป็นเพียงแต่การอนุรักษ์สัตว์ชนิดหนึ่ง แต่ยังเป็นการรักษาสมดุลของธรรมชาติ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการต่อสู้กับสภาวะโลกร้อน การร่วมมือกันการอนุรักษ์ป่าไม้ การฟื้นฟูระบบนิเวศ และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จึงเป็นแนวทางสำคัญที่เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะการอนุรักษ์นกเงือกคือการรักษาป่า และการรักษาป่าคือการรักษาโลกของเรา ร่วมมือกันเพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืน ขอบคุณค่ะ